นี่เป็นการ อนุบาลลูกไก่ แรกเกิด คาดว่าจะใส่ไว้ในตู้สักประมาณ2 เดือน 3 เดือน ให้มั่นใจว่าแข็งแล้วจริงๆ ต้องขอบคุณอาจารย์มิวมากสำหรับคำแนะนำเรื่องการอนุบาลลูกไก่นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายลูกไก่มาใส่ตู้ปลาแล้วครับ อาจจะดูสวยไปอีกแบบ ก็ ใส่ไว้ น่าจะ2 เดือน 3 เดือนก็ออกมา อันนี้เป็นรุ่นแรกที่เอามาใส่ตู้ปลาก็ได้สัญญาณที่ดีว่า มีเปอร์เซ็นต์รอดน่าจะสูง ก็ลดอัตราการตายของลูกไก่ได้ดีพอสมควร ก็เป็นตู้ปลาเก่า เราก็เอามาอนุบาลลูกไก่ นี่มี2ตู้ ดูแล้วก็ เหมือนจะดูแลง่ายขึ้น อันนี้ลูกไก่เพิ่งเอาลงมา ประมาณวันที่15 เดือน 1เรามาดูกันว่า ระยะยาวๆนี้จะรอดหมดไหม เพราะ เราเคยเลี้ยงโดยไม่ได้ใส่ตู้ปลา ก็เปอร์เซ็นต์รอดก็ต่ำ อาจจะเป็นเพราะฤดูด้วย อันนี้ก็ด้านบนก็จะมีการปิด ฝาสักส่วนหนึ่ง ทั้งสองตู้เพื่อรักษาอุณหภูมิ ของลูกไก่ นี่ก็น่าจะหลายตัวอยู่ชุดนี้ ชุดบนเพิ่งออกมาวันนี้ ชุดบนนี้เป็นโปแลนด์สีชามอย ด้านล่างก็เป็นโปแลนด์แต่เป็นโกเลส ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเปอร์เซ็นต์การรอดของลูกไก่ น่าจะมีมากขึ้น ชุดล่างนี่ใส่มาน่าจะเกือบเดือนละ ค่อนข้าง ดีไม่มีการตาย โอเคครับ ไว้มาติดตามกันอีกทีว่า เปอร์เซ็นต์การรอดของลูกไก่ เยอะขนาดไหนจะรอดหมดหรือมีสูญเสียบ้างก็ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ยินจำเลย